จากเรื่องของสื่อกรมประชาสัมพันธ์นะครับไปดูการแข่งขันกีฬานะครับภูเก็ตอันดามัน FC พ่ายแชมป์ให้กับนครศรียูไนเต็ดครับที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่าในการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าภูเก็ตอันดามัน Pre-Season Sports City ครับ การแข่งขันขออภัยครับการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตครับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตร่วมกับ4สโมสรชั้นนำระดับไทยลีกที1สโมสรฟุตบอลโปลิศเทโรที2สโมสรนครศรียูไนเต็ดที3สโมสรเมืองตรังยูไนเต็ดและสโมสรภูเก็ตอันดามัน FC ครับร่วมจัดการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าภูเก็ตอันดามัน Pre-Season Sports City ที่สนามสุรกุลภูเก็ตนะครับ โดยคู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการโคจรพบกันระหว่างทีมเจ้าภาพภูเก็ตอันดามัน FC ซึ่งนัดแรกนะครับเอาชนะตรังยูไนเต็ดอยู่ที่2-0นะครับพบกับนครศรียูไนเต็ดนัดแรกพลิกล็อกชนะจุดโทษทีมไทยลีกโปลิศเทโรอยู่ที่4-2ส่วนผลการแข่งขันฝ่ายนครศรียูไนเต็ดครับที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่าเอาชนะเจ้าภาพภูเก็ตอันดามัน FC ด้วยสกอร์3-1ครับ
สำหรับพิธีปิดการแข่งขันนะครับนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็ได้เป็นประธานพร้อมมอบถ้วยรางวัลโดยมีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตและรองประธานสโมสรภูเก็ตอันดามัน FC เข้าร่วม